สวัสดีครับวันนี้มาตกปลาช่อนเหมือนเดิมครับผม หมายก็หมายเดิมหมายประจำเนี่ยครับหมายใกล้บ้านสุดแล้ว ยังกัดอยู่ครับปลาหมายนี้ <laughs> ก็ไม่ได้ไปไหนหมายไหนแล้วมีแต่หมายนี้ครับช่วงนี้ รถไทยทำอะไร ไอ้อึก ตก กัดตรงนี้ น่ากัดอะไร มาทางนี้ป่ะ คันผ่านเมื่อกี้ที่จอดตรงนั้นก็อ้อมไปทาง นั้นเราตกปลา ไม่บุกทาง ใช่หรือเปล่า ติดกันเยอะอย่างนี้ ไม่กัด นั่นแหละกบ ไม่ กัดเลือก อุ้ย หลุดครับตัวใหญ่เลยครับ หลุดครับ โอ้ยอะไรเนี่ยตัวใหญ่แล้ว เหยื่อตกกัดเลยสั้นเลยครับ เสียดายมากเลยครับ ผมรีบวัดไปหน่อยเนอะผมไม่แน่ใจว่ากัดโดนหรือเปล่ารอนิดนึงนะ ไม่กัดวัดลอยเลยครับ วัดเหมือนไม่ตึงเท่าไหร่ได้ครับสายจะหย่อนหน่อยเมื่อกี้ โอ้สายครึ่งโลได้ครับ ลอยขึ้นมาเลยครับ เบ็ดไม่เข้าปากเบ็ดไม่เข้าครับ เสียดายเลยครับ ตีไปไม้เดียวเอง เอาไหมครับผม ใช่ อยู่ก็ เนี่ยดอกจอกเนี่ย กัดโดนไหมกัดไม่โดนนะช่อนยิงด้วย ตีไม้เดียวกัดเลย ผมตีไปก่อนแล้วมัน มีอาการอยู่ตรงนี้ครับ ตุ๊บ กัดซ้ำไม่พอตัวไม่ใหญ่นะ ใช้ได้นี่หลุดบ้างไม่รู้ สายพันไกล หลุดน่าจะหลุด ไม่ดิ้นเลย ไหนล่ะ น่าจะหลุดทรงนะ วัดลอยมานี่แล้วหลุดจริงๆด้วย กัดตรงโน้นวัดลอยมานี่แล้ว ไม่ได้ตัวยิงวันนี้ ได้แล้วขีดได้ ทำไมครับผม แรกยังไม่มาทีครับวัดหลุดสองตัวแล้วเนี่ย แรกเมื่อไหร่จะมา ปลายิ่งกัดยากมากวันนี้ ที่ขึ้นชั่วโมงกว่ากัดสักตัว โดนป่ะเนี่ย ใส่ดีแล้วครับหลุดป่ะเนี่ยอยู่ครับ <coughs> ใส่ดีแล้วครับ นั่งบนอยู่แล้วไม่มีตัวกัดได้ดีมากเลย หลุดนะโอ้ติดนิดเดียวเอง อยู่นั่นเนี่ย นิดเดียว โอ้ใส่ครึ่งโลเลยครับ นั่งบนอยู่เลยครับ ปลาไม่ค่อยกัดเลยวันนี้ครับแต้ม ไม่ได้แต้มแรกง่ายครับ บ่นนะกัดเลยครับ <laughs> บ่นนี่ได้ผลจริงอ่ะ ใส่ครึ่งโลครับ เกือบไป ทีครึ่งโลได้แล้วตอนนี้ อ๋อติดปากล่างอยู่ครับ นึกว่าติดนิดเดียว ใส่โอเคเลย ตีว่าครึ่งโลได้ ตัวยาว ผมตีไปไม้สองไม้ยังหวังแล้วนะ เมื่อกี้เต็มไอ้ ตัวที่สองที่กัดตรงนี้ ตัวที่สองที่กัด วัดลอยหลุดไปนู่น อีกตัวเมื่อเช้านะครับนานแล้วเป็นชั่วโมงนะ <laughs> ตัวนั้นหลุดเหมือนกันเสียดายเลย แต้มแรกของวันนี้เลยครับ ไปโอเคดีว่าครึ่งโลได้ครับ ไปครับเลยต่อครับผม ปลาเพียบเลยในตรง น่าโดนนะตรงนี้ มีกอปักตบอยู่นิดนึงครับ มันก็เว้าไว้นิดนึง เรียกอะไรแต่เวิร์งเข้ามานิดนึงครับ ปลาหน้าแอบอยู่มาก ไม่กัดน่ามีตัวผมว่า ไม่กัด แนวเนี้ย โอ้ตีไปไหนนู่น โอ้ โอ้ ตัวใหญ่เลยครับ นี่ไซส์ใหญ่ครับ โอ้แรงดีมากโอ้ โอ้ อย่าหลุดนะ มันใจตึงเลย โอ้ใช้ได้ครับ โอ้ แรงดีมากโอ้หลุด เกือบ3 ขีดครับ แรงดีมากเลยผมว่าเหมือนเท่ากับตัวแรกที่ได้เลยครับ เนี่ย3 ขีดครับไซส์3 ขีด ตีมาแรกตีออกกลางคลองมา <laughs> ตีไม่ตรงครับ แต้มที่2มาแล้วครับมาติดกันแล้วประมาณแล้ว ไซส์ดีเลยครับ3 ขีดเกือบ4ไปเหมือนกันตัวเนี้ย ตัวเมื่อกี้น่าจะ4 ขีดกว่านิดๆครับ เหยื่อกบยางอะนะ4 ตัววันครับผม สวยเลย เนี่ย ไปครับลุยต่อครับ สะบัด เดี๋ยว เนี่ยโชว์อีกรอบ <laughs> ไปครับลุยต่อครับผม ครับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับผม ดูวันนี้ได้ไป2 แต้มครับผม แต้มสวยๆเลยนะ 3-4 ขีดตัวแล้วครับ วัดปลายังใบหลิวหลุดเลยครับท่าน กบย่างผม แต้มตัวที่3ไม่ได้ครับวัดสงสัยน่าจะกัดใบหลิวมั้ง ลองวัดให้มันกระโดดเลยใบหลิวก็หลุดเลยครับ ได้2 แต้มครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ